ค่ะก่อนเอาล่าสุดเลยเห็นมีคลิปลง TikTok ที่แบบทำเขาเรียกนะไข่นู่นแล้วก็ฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรนะครับ
ทำเหมือนแปลงผักใช่ปะในโซเชียลเออเป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าหุ่นแบบ
อ๋อ
แซ่บเออ
แซ่บ
ก็ช่วงนั้นว่างครับ ช่วงนั้นเหมือน
<laughs>
ก็เลยทำสวน
เออ
ใช่ๆคือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำผมก็เลย
เออ
ลองปลูกต้นไม้ดูอะไรเงี้ยลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไร
แล้วทำสวนมันร้อนหรือไงคะแบบต้องถอดเสื้อ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากๆทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำก็คือดูตาม
เออ
YouTube แล้วก็ทำตามอะไรเงี้
เออ
จ้ะ
ยง่ายๆเลย
เออโดนโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือ
เออ
ชินยังคะ
โอเคไหมคะ
ชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
เออเขาไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะเออเออ
<laughs>
เป็นไงบ้าง
มันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดน
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาไปแล้วครับก็แล้วแต่เลยผมก็นำเสนอของผมจะมองอะไรก็มอง
ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คคอมเมนต์จากแฟนๆไหมฮะ
ก็ดูบ้างอ่านๆก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรเงี้ย
มีถามเรื่องแปลงผักไหม มีถามเรื่องแปลงผักบ้างไหมคะหรือว่าถามแค่หุ่น
ฝั่งนี้แปลงผักแล้วฝั่งนี้หุ่น
เออ
เออ
คอมเมนต์นะคอมเมนต์ถาม
ไม่เขามีถามไหม
อ๋อ ก็มีผักบ้างครับแล้วก็
เออแต่ส่วนมากก็จะเป็นหุ่นใช่ไหม
เป็นหุ่นครับผมบอกสว่านขาวมากอะไรเงี้ย
<laughs> แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะฟิตหุ่นเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเราแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตเต็มที่แล้ว
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิป
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับถ่าย
ลอง
อ๋อ
ลดต้นไม้อะไร
ช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมคะพี่ไบร์ท
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่เลยครับคือถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ละครใกล้ on air แล้วครับ17 กรกฎาคมครับละคร on air ครับฝากด้วยครับมีครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดเสื้ออะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยครับ ก็สนุกครับเป็นการเล่น romantic comedy ครั้งแรกของไบร์ทแล้วก็
เป็นหนุ่มผมยาว
เป็นหนุ่มยาวใช่
แต่เป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมฮะ
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับ
ทำไมหรอ
มันยากมันเหนื่อยมันใช้เวลาหรือยังไงคะ
ส่วนตัวไม่ชอบผมยาวเหรอ
มันใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นจะแดงผ่าแปดอยู่แล้วอันนี้เราคือต้องเผื่อเวลาไปอีก2 ชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็นานแล้วก็เหนื่อยเมื่อยคอ
จ้ะ ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่ในกอง
ยากครับมันก็แบบกินข้าวเงี้ยแบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ย มันต้องแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อย่างเป็นแฟนเองเขาก็ชอบนะเพราะเป็น feel แบบเออเป็นอีก
อะไรนะ มันแปลกตามันแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอก่อน
แต่เวลาไว้ผมยาวก็คือ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
น่าสวย
เออ
เออ
ไม่จริงเหรอ
ไม่มีก็หน้าเราแบบ
อ๋อหน้าหวาน
ได้
ได้ทุกทรงอย่างเงี้ย
หวาน ได้ทุกศพ
เออ
ไม่กล้ามั่นเลย
ถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อยซื้อทองก่อนหน้านี้
เออ
ครับครับใช่
ค่ะ 1 กิโลเลยพี่ไบร์ท
1 กิโลใช่ใช่
ตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่หรือว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับคือก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
จ้ะ
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
อยากได้อีก
เรา เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันมันแบบซื้อไปขายปุ๊บกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทองแท่งไหมล่ะเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา20
ครับ
ปีไม่เคยไปเยาวราชเลยเราก็เลยแบบวันนั้นมันเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
นั้นราคาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวดังหมด
คือเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
ใช่ก็ถือว่าฝันคุณแม่จบ
อืม
ฝันพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้โฟกัสกันเต็มที่เลย
1 กิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเรียกร้อง
คือความต้องการของเราคือซื้อทอง 99.99% เพราะเรารู้มันเป็นทองที่ international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลก ถ้าที่ไทยจะเป็น 96.5 อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง 99 แต่ทีเนี้ยทอง 99 มันซื้อสตาร์ทที่ 1 กิโลเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อ 1 กิโลซะเลย
แต่ไบร์ทเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะตั้งแต่ทำงานได้มา
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กผมชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มแบบหัวเราะ
วันนั้น1 กิโลอาการคุณแม่เป็นยังไงคะ
ยิ้มไม่หุบอะครับ
อันนี้
ส่วนเรา
ตัวเราก็เฮ้ยเอาไงต่อดีวะชีวิต
อันนี้คือทำข้อตกลงกับคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่1 กิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
ใช่ หยุดก่อนครับหยุดก่อน
หยุดก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้ว
แต่คุณแม่ชอบทองนะ
คุณแม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบหน้า
เออ
เออ
แล้ว
แต่หลังจากนี้มันอ่ะ
คุณพ่อได้อะไรคุณพ่อได้ทองเหมือนกันไหมคะ
ไม่ครับคุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อที่ให้
คุณพ่อได้เป็นส่วน กี่ไร่กี่ไร่ครับ
ประมาณ40กว่าๆครับ
โอ้
ใช่
คุณ
ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
หมดหน้าตัก
เรียก เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่ทั้งหมด
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเองไป
อันนี้เป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดครับเป็นบนเขาซื้อที่เขา
ซื้อเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอาดีๆจริงเหรอ
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูก
อุ้ยจริง
โอ้
เออ
ต้องพาดหัวว่าทั้งหมด
จังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แล้วตอนนี้ดำเนินการไปยังไงแล้วถึงไหนแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่ตั้งวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกขนาดนี้
คือ plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไง
ใช่
จริงเหรอ
คือคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนอยากไปคนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
เออ
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับเรานึกว่าซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงอะไรเยอะ
ไม่ได้ซื้อแล้วจบ
บอกราคาได้ไหมว่า
มาก อุ้ยไม่บอกดีกว่า
อ่า
การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
การจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนออีกไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่ละครับเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จก็ผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็มาทำงานของเราต่อเต็มที่
ทองไปละเข่าไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี
โอ่
โอ้
้ ไออยากกันทั้งหมดแล้วครับ
จริงๆไปตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้าง
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เอา
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยนั่นคือความฝันเรา
เออ มีไหม
คอนโดนิดเดียวยัง30 ล้านเลย ของเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่าเป็น achievement ต่างๆเช่นแบบว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พออะไรค่อยๆไป
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมไม่ค่อยนี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยติด
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆที่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้ออยากซื้อบางช่วงก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละ100พออะไรเงี้ย
อืม
มันแล้วแต่อารมณ์มาก
เออ
แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
ไปหมดแล้วครับ
เก็บไม่
<laughs> เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่
เออไป
เริ่มนับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือยังไง
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอแบรนด์เนมเก็งกำไร
อ๋อไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกำไรไม่ค่อยส่วนมากไบร์ทจะหลังๆนี้อาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบๆนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ไม่อยากไปโม้
อะไรเหรอ
เก็บอย่างเดียว
เออนั่งสมาธิ
คุณไปนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ย สมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเงี้ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะแล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อเลย
นิวไปแล้วแม่แบดบอยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
โอเคครับไบร์ทขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่ไบร์ทหนูขอพี่ไบร์ท
อินเสิร์ตไปแล้วนี่
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทขอ
รอ
ไม่ใช่ใหม่แม่
เราจะไปต่อ ชอบนะอย่าเน้นมาก งานเอาเลย
ของนิวนี่
2 ล้าน 2 2 ล้าน 2
ไม่ใช่จำนวนบาท
65 กว่าๆ66มาเนี่ยครับ2 ล้าน 2
ก็กิโลนึง
พี่ไบร์ท
แต่ชอบซื้อของอ่ะ
เหรอ
พี่ไบร์ทฝั่งนี้หน่อย
อุ้ยยังไม่
ใช่ครับ
เดี๋ยวกันเคยทอง ไปหนักเขาลงรูปของ
โอเค
ไปครับ
ครับ